วัสดีครับทุกคนผมเต้นะครับ ในวันนี้ผมก็มีต้นแตงโม ก็ใช่แล้วครับในวันนี้นะ ผมก็จะมาทดลองดูนะครับว่าถ้าเราปลูกต้นแตงโม 1 ล้านปีนะฮะมันจะสูงได้สักกี่เซนนะครับเราจะไม่อิงทุเรียนไม่อิงมะละกออะไรทั้งนั้นนะฮะเราจะอิงหลักโลกแห่งความเป็นจริงล้วนๆเลยนะครับโอเคเรามาพูดถึงเรื่องราคาก่อนเลยนะครับ ต้นแตงโมต้นเล็ก ๆ ต้นนี้นะผมก็ได้มาในราคาต้นละ 3,000 ล้านบาทนะครับ ทุกคนมาจากนั้นนะฮะเดี๋ยวเรามาลองวัดด้วยคู่100นะดูกันนะครับ ว่ามันสูงกี่เซนนะตอนเราซื้อมานะฮะเนี่ยครับตอนซื้อมานะ ก็จะสูงประมาณ 55 ล้านเซนนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนผมคิดว่าเราได้เวลาไปปลูกกันแล้วแหละไป let's go โอเคเรามาเริ่มปลูกกันเลยนะฮะทุกคนครับก็อ่ะอันดับแรกเราก็รดน้ำนะโอเค นี่ one year later อันที่จริงนะ เราคงรอนานขนาด1 ล้านปีใช่ไหมครับ แต่ผมมีต้นแตงโมที่ปลูกไว้เมื่อ1 ล้านปีก่อนนะฮะในระยะเวลาที่ใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือแบบมันโตแล้วมันก็สูงมากๆแล้วนะฮะโอเคครับทุกคนมาเดี๋ยวเราลองมาวัดต้นแตงโมต้นนี้ดูกันนะฮะอันนี้ก็ล้านปีแล้วนะครับ ปลูกมาดูซิว่าจะสูงสักแค่ไหนกันนะโอเค ไปดูกันเลย ก็จะสูงอยู่ที่ประมาณ250 ล้านเมตรครึ่งนั่นเองนะอู้สูงมากๆเลยนะฮะสูงกว่าอวกาศนะครับ แตงโมต้นนี้นะ ช่วงปลูกแรกๆนะฮะผมก็ให้อาหาร MRE ตลอดนะครับ แล้วจากนั้นนะก็ได้ขับรถเหยียบบ้างระเบิดบ้างนะฮะนี่ครับก็จะได้ประมาณนี้แหละ แต่ผมคิดว่าดินมันดีนะ มันก็เลยแบบใหญ่สวย สรุปผลการทดลองกันนะครับ ก็ต้นที่ปลูกช่วงแรกๆนะ แล้วก็แบบรดน้ำช่วงแรกๆตลอดนะ แต่ว่าหลังจากนั้นนะฮะก็ขับรถเหยียบนะครับ ก็มันก็จะมีต้นตายบ้างนะ แล้วก็ถ้าต้นไหนรอดนะฮะก็จะระเบิดมันนะครับผมถ้าเป็นกันบ้างครับสำหรับการทดลองนี้นะฮะก็ไม่อิงทุเรียนไม่อิงมะละกอไม่อิงกล้วย ไม่อิงส้มโอไม่อิงอะไรทั้งนั้นนะฮะก็อิงโลกแห่งความเป็นจริงล้วนๆเลยนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้แหละนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่ากดไลค์นะฮะกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันบ๊ายบาย
死んでいる。